จากลำต้นเล็กๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ความอัศจรรย์ สามารถออกลูกผลให้ดก แล้วกะเลี้ยงลูกเลี้ยงผล อุดมสมบูรณ์ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ มะละกอดกพี่น้อง ตาออนซอนคัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ จั่งใด๋ไปดกได้ดกดี ต้นน้อยๆ หน่วยแม่นเบิดอ้อมเลยเนาะ อ้อมเลย เห็นแล้วออนซอน อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกัน <laughs> ผู้ข้ามักเนาะค่ะ มักแบบเป็นสวนเป็นผลไม้จั่งซี้ล่ะ แม่นเบิด ต้นนี้ก็คือกันเนาะค่ะ นี่ ต้นนี้น้อยๆ นี่ กะดกคือกัน มะละกอดก จากลำต้นน้อยๆ จั่งได้ไปเลี้ยงลูกได้อุดมสมบูรณ์ติ <laughs> แล้วก็ออกลูกให้ดกพร้อม นี่เพิ่นเอิ้นมะละกอ หรือว่าคุณฮุงข้าวก่ำ ก็แม่นเนาะค่ะ นี่ ก้านเพิ่นสิออกเป็นสีคล้ำๆ สีม่วงๆ ฮุงข้าวก่ำเพิ่นเอิ้น นี่ เรียกบ่คือกัน ดกคือกัน นี่ แตกกิ่งแตกง่าออกมาก็ยังดกอยู่ ถัดมานี่ก็คือชะอม ตัดกินได้ตลอดปี ตัดแล้วเพิ่นก็ถอดยอดถอดใบขึ้นมาให้กินอยู่คือเก่า เบิดปีพี่น้อง ปลูกต้นหนึ่งสองต้น สิกินในครัวเรือนเฮานี่ กินบ่หวาดบ่ไหวดอกเนาะ ออนซอนหลาย แต่ละมื้อละเว็นมีแต่สวน มักเข้าสวน <laughs> มักเห็นสวน เห็นผัก เห็นผลหมากหลากหมากไม้ ก็อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่ง รวมอยู่กับ เพิ่นเอิ้นดอกแก้วบ่พี่น้อง หอมห่วยๆ อยู่นี่ คือสิแม่นล่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นแล้วละออนซอนหลายซั้นเด้ ชะอม นี่ ต้นนี้ก็ โบ้ย พู้น ยอดเนาะค่ะ กินกับตำมะละกอ เข้ากันคักแท้ๆ เด้พี่น้อง นี่ก็ได้ ตำมะละกอขึ้นเนาะค่ะ ใส่มะกอกมะนาว เอาชะอมมาห่อหรือว่าคุ้ยซะละเนาะ โอ้ย เว้ามาอยากเนาะค่ะพี่น้อง มาทางนี้ใกล้ๆ กัน มะกรูด นี่ก็คือกันเนาะค่ะ ผักที่ถอดใบถอดยอดเด็ดแล้ว ตัดแล้ว เพิ่นก็ถอดยอดขึ้นมาให้ นี่ มีแต่แนวกินเด้ ที่น้อยๆ เอาเจาะ แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือนี่ล่ะค่ะ มะละกอดก <laughs> ต้นน้อยๆ จากลำต้นน้อยๆ จั่งใด๋ไปดกเอากะด้อกะเดี้ยพี่น้อง เบิ่งแหน่ หน่วยก็บ่หล่าบ่หลวม มีแต่หน่วยงามๆ ใหญ่ๆ เนาะค่ะ